สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำแตงกวาใส่ไข่นะครับ ผัดแตงกวาใส่ไข่ครับ ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ยิ่งผมใส่แว่นตามันก็ยิ่งมืดเข้าไปใหญ่ แล้วผมเพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จเพราะว่า ทุกวันผมจะเรียนเสร็จก่อน แต่ว่าวันนี้ครูต่อเวลาเลยทำให้ผมหิวมากกว่าเดิมครับ มาเรามาดูส่วนผสมกันเลยครับ ผมก็จะมี แตงกวานี่สดๆน่ากินมาก ไข่ดาวสองไม่ใช่ไข่ดาวสิ ไข่2ฟองครับ ใครอยากกินกี่ฟองก็ตามใจนะครับ ผมกิน2ฟองแค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ น้ำมันพืช กระเทียม พริกไทย น้ำตาลครับ แล้วก็ ซอสซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสหอยนางรมครับ มาเรามาเริ่ม ทำกันเลยครับ โอเคผมก็จะใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ฮะ อุ้ยกลัวตก โอเค แล้วก็จะใส่กระเทียมลงไปครับ แล้วก็ผัดกระเทียมฮะ ให้กลิ่นหอมๆครับ แต่ตอนนี้ผมได้กลิ่นแตงกวาแทนครับ โอเคเริ่มได้กลิ่นแล้วครับ โอเคครับ แล้วผมก็จะใส่ ไข่ลงไปครับ เสียงดับไปเลยครับ นี่ ไข่เริ่ม แข็งตัวแล้วนะเนี่ย มันเริ่มก่อตัวกันเป็นก้อนนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ไข่แข็งตัวเรียบร้อยนะคะเนี่ยตอนนี้ แล้วผมก็จะใส่แป๊บนึงฮะ แตงกวาครับ นี่ ใส่ไปหมดเลยนะครับ เยี่ยม กลิ่นหอมมากเลยครับ แล้วผมก็จะใส่ เครื่องปรุงพวกนี้ลงไปนะครับ เริ่มจากพริกไทย 2ช้อนครับ แล้วก็น้ำตาลครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ โอเคแล้วผมก็จะ <coughs> คนให้เข้ากันนะครับ ยังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้กลิ่นหอมหรือว่ากลิ่นเป็นยังไง ไข่มันเกาะตัวกันมากเกินไป หั่นไข่ในกระทะฮะโอเคฮะ กลิ่นเริ่มโชยมาหาผมแล้วฮะ ควัน มองกระทะ โอเคผมก็จะตักใส่ถ้วยนี่เลยนะครับ หยิบจากถ้วยนะ นี่ครับ ดูสิครับว่ามันจะออกมาอร่อยขนาดไหนอุ้ยแตงกวาจากเย็นเป็นร้อนเฉยเลย โอเคครับตอนนี้ก็ ฝนก็ครึ้มๆแต่ว่า มันไม่ตกสักทีนะครับโอเค ถึงเวลาชิมแล้วครับ แตงกวา แตงโอ้โห ดูท่าน่าจะร้อนมาก เย้ไข่ไม่มาโอเคฮะ อร่อยมากครับ อร่อยจริงๆฮะ แตงกวานี่ก็จะช่วยให้ผิวเรา ชุ่มชื้นนะครับชุ่มชื่นไม่ใช่ชุ่มชื้นนะชุ่มชื่นครับโอเคถ้า ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ